สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับช่อง often channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำแอปนะครับไฮไลท์รูปภาพนะครับ เป็นการ วาง สัญลักษณ์วงกลมลูกศรต่างๆนะครับลงในภาพนะครับเพื่อทำการ present หรือไฮไลท์ส่งงานนะครับ ด้วยแอปนี้เลยนะครับชื่อแอปว่า พิมพ์ตามนี้นะครับไฮไลท์รูปภาพแล้วส่งนะครับ ก็จะขึ้น หน้าตาแอปเป็นอย่างนี้ให้นะครับ อ่าอันนี้จะง่ายสำหรับการ ไฮไลท์รูปภาพนะครับใส่ตำแหน่งบอกตำแหน่งแล้วก็ชี้ตำแหน่งนะครับ สำหรับใครที่ จะ mark จะไฮไลท์ส่งงาน อบอกตำแหน่งพิกัดอะไรอย่างนี้ก็ อาจจะเป็นแอปที่ หลายท่านว่า คงมันจะสะดวก และง่ายนะครับสำหรับการใช้บอกตำแหน่งของรูปภาพนะครับ อ่าโอเคนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราก็เข้าไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ อ่าเมื่อเราดาวน์โหลดแอปมาแล้วนะครับ เราก็ทำการเปิดอ่านะครับตรงนี้นะครับ ขออนุญาตเปิดนะครับ อ่าเมื่อเปิดมาแล้วหน้าตาแอปอ่าข้างในจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมกดที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับเพื่อเราจะเพิ่มรูปภาพ ที่เราจะมา mark นะครับ หรือมาไฮไลท์นั่นเองนะครับ อ่าก่อนอื่นเลยแล้วก็กดบวกตรงนี้นะครับตรงที่เมาส์ชี้ตรงนี้นะครับ กดบวกเข้าไปนะครับ แล้วให้ทำการเลือกรูปภาพนะครับที่เราจะเอามาไฮไลท์นะครับ ก็กดที่รูปภาพนะครับ อ่าเราก็เลือกเลยว่าเราจะเอารูปภาพไหนแบบไหนนะครับ ผมขอเลือกเป็น ตัวนี้ดีไหม อ่าเดี๋ยวก็เปลี่ยนนะครับ อ่าขอเป็นรูปนี้แล้วกันนะครับ อ่าอย่างเช่น ผมจะวาง อ่าวงกลมนะครับ อ่าท่านผู้ชมก็คลิกที่ตรงวงตัววงกลมตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปแล้วเขาก็จะมีให้เลือกหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกศรนะครับ อ่าแล้วก็วงกลมแล้วก็ ลายเส้นต่างๆก็มีให้เลือกมากมายนะครับ อ่าทีนี้ตัวนี้ก็เป็นการเลือกสีนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมต้องทำการเลือกสีก่อนนะครับ เมื่อเราเข้าไปตรงนี้แล้ว อ่าสิ่งที่เราจะวางตำแหน่งมันจะเป็นสีตรงนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นให้ท่านผู้ชมเลือกสีก่อนนะครับ กดเข้าไปที่เลือกสีนะครับ แล้วก็ติ๊กสีที่ต้องการได้เลยนะครับ อขอเป็นสีตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ไม่ต้องดูนะครับกดกากบาทออกไปเลยนะครับ เมื่อเลือกสีได้ตรงใจตามใจชอบแล้วให้กดสมัครตรงนี้นะครับ ทีนี้เรามาเลือกสัญลักษณ์เลยนะครับ อขอเป็นวงกลมแล้วกันนะครับ แล้วก็จิ้มวางตรงตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ แล้วก็ เห็นไหมครับ กดลากได้นะครับผมลากได้ลากวางได้หรือจะมาปรับตรงนี้ก็ได้ตัวนี้เครื่องหมายลบก็คือทำให้เล็กลงนะครับ อ่านะครับ อ่าบวกก็คือเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ขยับซ้ายขวานะครับอ่าเดี๋ยวเขา ขอคลิกออกใหม่นะครับ ถ้าเด้งออกมากดกากบาทออกอย่างเดียวนะครับ อ่าส่วนตัวนี้ก็เป็นขยันขยับขึ้นลงนะครับ อ่านี่ก็เป็นขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็ขยับซ้ายขวานะครับ อ่านะครับประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วกดถูกต้องนะครับท่านผู้ชม เมื่อได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วกดถูกต้องนะครับ อ่าทีนี้เข้ามาเลือกใหม่นะครับเราจะเลือก อ่าขอเลือกสีก่อนนะครับ สีไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ อ่าแล้วก็มาเลือกสัญลักษณ์ใหม่นะครับขอเป็นลูกศรแล้วกันตัวนี้นะครับ แล้วก็ลากเลยนะครับลากแล้วปล่อยนะครับ ตัวนี้ก็กากบาทออกอย่างเดียวนะครับกดออกอย่างเดียว ลากแล้วปล่อยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็สามารถปรับได้นะครับ ลากไปตรงตำแหน่งไหนแล้วก็ ชี้เอานะครับ ปรับตำแหน่งให้ถูกต้องนะครับ กดถูกต้องนะครับ โอเค แล้วก็ อขอเลือกรูปแบบต่างๆให้ท่านผู้ชมดูแล้วกัน ตัวนี้ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ กดแล้วก็วางนะครับ ก็จะได้ อันนี้คือทำให้ดูเบื้องต้นเฉยๆนะครับ ก็วางได้เลยนะครับ แล้วก็กดถูกต้องนะครับ แล้วก็ ลายเส้นต่างๆก็มีนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นโฆษณาแล้วก็ปิดนะครับ ตัว A นี่ก็คือให้เราใส่ข้อความนะครับท่านผู้ชมให้เราพิมพ์ข้อความเข้าไปในรูปนะครับก็พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ กดที่ตัว A นะครับ อันนี้ ขอลบออกก่อนแล้วก็ แก้ไขได้เลยนะครับ เราจะพิมพ์อะไรก็พิมพ์เข้าไปนะครับขอพิมพ์เป็น ง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับ เสร็จแล้วกดสมัครนะครับ แล้วก็ถ้ายังมันยังไม่ขึ้นแล้วก็กดลากระวางนะครับใช้นิ้วลากก็ได้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นการเพิ่มตัวข้อความนั่นเองนะครับ ตัวนี้ไม่เป็นไรโฆษณาติ๊กออกทุกครั้งนะครับ อ่าเราก็ สามารถเลือกได้นะครับ อ่าซ้ายขวาได้หมดนะครับ อ่าขอบวก อ่าได้เหมือนกันนะครับ เมื่อได้แล้วก็กดถูกต้องเหมือนเดิมนะครับไม่ยุ่งยากนะครับท่านผู้ชม อ่า ขอดูตัวนี้หน่อยนะครับ อันนี้เป็นลายเส้น ไม่ตรงนะครับเหมือนลายเส้นขีดธรรมดานะครับ เสร็จแล้วกดถูกต้องเหมือนเดิมนะครับ อ่าเห็นไหมครับ เท่านี้ท่านผู้ชมก็จะได้ ไฮไลท์ในแผ่นงานของเราได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้ ชื่อแอปไฮไลท์นะครับ เสร็จแล้วกดตัวนี้เลยนะครับท่านผู้ชมกด อ่า เซนตรงนี้นะครับ ตั้งชื่อภาพนะครับ ส่งออกนะครับ โอเคแล้วจะเซฟไหนก็ได้นะครับตรงนี้ โอเคก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับ แอปไฮไลท์บนรูปภาพนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงแค่นี้นะครับคงไม่ยากเกินเกินไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากทางช่องเรานะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ